พอได้เงินมากขึ้นมันเหมือนเป็นการก่อตัวของปัญหามากขึ้นด้วยครับ ยิ่งเขาได้เงินเยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้คนในครอบครัวของเขานิสัยเสียมากขึ้นเท่านั้น เพราะเกือบทุกครั้งครับที่เวลาเขาคุยกับคนในครอบครัวก็มักจะจบลงด้วยการขอเงิน เขาเครียดจนอยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำไม่อยากอยู่แล้วท่ามกลางคนในครอบครัวแบบนี้
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ โดยผมจิตรกร ศรีคำเครือ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ อาชีพนักฟุตบอลนะฮะ เคยถูกเปรียบเปยเสมอครับว่าคืออาชีพหมาล่าเนื้อ มีแรงก็ทำงานไปได้เม็ดเงินก้อนใหญ่มา แต่พอเมื่อไหร่ที่หมดแรงหรือไม่สามารถสร้างประโยชน์ได้แล้ว พวกเขาก็ไร้ค่าครับ นั่นจึงทำให้บรรดานักฟุตบอลจึงพยายามหาเม็ดเงินให้มากที่สุด เพื่อจุนเจือตัวเองแล้วก็จุนเจือครอบครัว แต่ไอ้เงินที่มันได้มามากอะครับ บางครั้งมันก็กลายเป็นเรื่องเลวร้าย และถ้าเราเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับ ภาพของบรรดานักฟุตบอลจากแอฟริกาอาจเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนครับ เติบโตมาจากครอบครัวที่ยากจน พอมีเม็ดเงินมากมายร่ำรวยมหาศาล ก็โดนลุมถึงจากบรรดาคนใกล้ชิด โดยเฉพาะคนในครอบครัว ซึ่งประเด็นตรงนี้ Emmanuel Adebayor คือตัวอย่างที่ชัดเจนครับมันเลวร้ายถึงขั้นว่าครั้งหนึ่งเขาเคยคิดฆ่าตัวตายมาแล้ว อเดบายอร์คือ ซูเปอร์สตาร์ของโตโกอาเราว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ แจ้งเกิดประสบความสำเร็จมากมายครับในวงการฟุตบอลลีกของยุโรป เมส โมนาโก arsenal man city ซึ่งไม่แปลกครับว่าด้วยความร่ำรวยของเขาเนี่ยจึงมีคนเข้าหาเยอะมาก แต่จุดเริ่มต้นไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับครอบครัวของเขายากจนครับ คุณแม่เป็นแม่ค้าขายปลาแห้ง แล้วก็ต้องตระเวนทำงานอย่างหนักหาเช้ากินค่ำว่าแบบนั้นครับ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ เธอก็คลอดลูกชายคนหนึ่งออกมา นั่นคือ เอ็มมานูเอลครับ ซึ่งมีชื่อเรียกกันเล่นๆในครอบครัวว่าโรสแมรี่ ปรากฏว่าโรสแมรี่คนนี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพครับ ซึ่งคุณหมอแนะนำว่าให้อยู่ดูอาการที่โรงพยาบาลไปก่อน แต่ทุกคืนที่อยู่ผ่านไปก็หมายถึงค่าใช้จ่ายที่มันมากขึ้น ครอบครัวของเขาไม่ได้มีเงินขนาดนั้นครับ สุดท้ายก็เลยต้องหอบกระเตงกันกลับบ้าน โดยที่ยังไม่ได้ครบกำหนดที่คุณหมออนุญาตให้ออกมา เพราะว่าไม่มีตังค์จ่าย และมันก็ส่งผลถึงเรื่องสุขภาพของเอ็มมานูเอลจริงๆครับ ตามธรรมดาเด็กๆทั่วๆไปครับ เก้าเดือน สิบเดือน สิบเอ็ด เดือนเนี่ยก็เริ่มเตาะแตะละ หนึ่งขวบ สองขวบนี่เริ่มวิ่งกันละนะครับ สามขวบ สี่ขวบอะไรก็ว่าไป แต่เอมานูเอลไม่สามารถเดินได้ครับแล้วเป็นแบบนั้นนะฮะหนึ่งขวบก็แล้วสองขวบก็แล้วสามขวบก็แล้วสี่ขวบก็ยังเดินไม่ได้ครับ ทำได้เพียงแค่นั่งบนรถเข็น ถึงตรงนี้ครับต่อให้ ยากจนขนาดไหนครับ ครอบครัวก็ พยายามหาช่องทางครับที่ทำให้ตัวเขานั้นเดินได้ หาแพทย์ทางปัจจุบันก็ว่าไปแล้วแพทย์แผนโบราณไล่ไปถึงหมอผีร่างเจ้าเข้าทรง คือทำมาหมดแล้วครับแต่ก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดี สุดท้ายหันหน้าไปพึ่งศาสนาครับทั้งครอบครัวไปที่โบสถ์แห่งหนึ่งซึ่งผู้คนในคริสตจักรนั้นนะครับก็ ให้กำลังใจกัน และพยายามบอกว่าเอาละเราจะมาร่วมมือกันในการสวดมนต์ภาวนา ขอเวลาหนึ่งสัปดาห์ ในการสวดมนต์ภาวนาให้เด็กคนนี้เพื่อให้กลับมาเดินได้ ถ้ามองว่ามันอาจจะไม่มีทางเลือกอาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับคุณแม่และตัวเขาอยู่ที่โบสถ์นั่นเลยครับ เพื่อรับการสวดมนต์ภาวนาอย่างต่อเนื่องและหลายๆคนก็พยายาม ให้ความหวังครับสัญญาว่าครบเจ็ดวันเดินได้แน่นอนเธอก็พยายามสวดมนต์ภาวนาอ้อนวอนไปเรื่อยผ่านไปหลายวันแล้วครับผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมก็คือเดินไม่ได้ จนถึงคืนสุดท้ายคำตอบก็ยังเหมือนเดิมครับเมื่อเสร็จสิ้นการสวดครั้งสุดท้าย ก็ยังเดินไม่ได้ความหวังหมดสิ้นทุกอย่าง คุณแม่และเอมานูเอลนอนพักที่โบสถ์แห่งนั้นเป็นคืนสุดท้ายครับก่อนที่พรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปหรือ หาทางอื่นต่อไปทั้งคู่หลับไป ด้วยความโศกเศร้าและคราบน้ำตา เพราะมาจากความผิดหวังครับว่าไม่สามารถช่วยลูกชายของตัวเองได้ตื่นเช้ามาครับในระหว่างที่คุณแม่ของเขานั้นกำลังงัวเงียงัวเงียครับ ก็มีเสียงดังออกมาจากนอกโบสถ์เป็นเสียงของการละเล่นครับ เด็กๆเตะฟุตบอลกัน แล้วก็เตะเอาถ้วยชามรามหายนั้นแตกไปบ้างจนกระทั่งลูกบอลไปตกอยู่ตรงหน้าของเอมมานูเอลครับที่นั่งอยู่บนรถเข็น ปรากฏว่าภาพต่อมาที่ทุกคนเห็นก็คือ เขายืนขึ้นและวิ่งเข้าเตะฟุตบอลครับฟังเหมือนเป็นเรื่องปาฏิหาริย์นะฮะแต่มันเกิดขึ้นจริงครับเอมมานูเอลยืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเองครับเขาบอกว่าวินาทีนั้นคุณแม่ของเขานั้นร้องไห้เลยครับเธอไม่เคยเห็นผมเดินได้สักครั้งเดียวในตลอดการใช้ชีวิตสี่ปีมาเนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายผมกลับวิ่งไปเตะฟุตบอลได้มันเป็นปาฏิหาริย์ครับทีนี้ก็ตื่นเต้นกันทั้งโบสถ์เลยครับและทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าลูกชายของคุณเดินได้เพราะฟุตบอลนะไอ้หนูคนนี้ต้องมีฟุตบอลในสายเลือดแน่ๆ เอมมานูเอลทิ้งท้ายบอกว่ามันดูเวอร์ไปใช่ไหมฮะแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น พอกลับมาเดินได้คราวนี้ก็เริ่มต้นชีวิตครับ ในหัวของเขาก็คือพยายามทำทุกวิถีทางครับเพื่อช่วยเหลือครอบครัวให้มากที่สุดแต่ว่าถ้าเดินตามเส้นทางตามปกติมันก็ดูมืดมนครับ ต่อให้ก้มหน้าก้มตาทำงานหนักอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่สามารถช่วยครอบครัวให้รวยขึ้นได้ และณตรงนั้นนะครับประเทศโตโกก็เกิดเหตุการณ์ไม่สงบทางการเมืองมีการนัดหยุดงานของภาครัฐและเอกชนในช่วงระหว่าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง เก้าสิบสี่ ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างปฏิรูปเศรษฐกิจของรัฐบาลครับ พูดง่ายๆคือเศรษฐกิจล้มฮะ การเมืองไม่เสถียร อดอยากปากแห้ง ลู่ทางในการทำงานหาเงินก็น้อยลงเต็มทีคราวนี้เขาเลยหันกลับมามองตัวเองครับว่า มันมีจุดแข็งอะไรที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาคำตอบก็คือ ฟุตบอลครับเขาพร่ำบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งเดียวที่ทำให้แกรอดจากตรงนี้ได้คือการเป็นนักฟุตบอลครับ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มต้นครับ แล้วก็ลงเล่นในทีมท้องถิ่น จนกระทั่งโอกาสก้อนใหญ่มาถึงครับเมื่ออายุสิบห้าปีมีแมวมองจากทีมเมตส์ครับในฝรั่งเศส มาเจอเขาแล้วก็อยากให้เขาบินไปทดสอบฝีเท้า ซึ่งถึงตรงนั้นเนี่ยเขารู้เลยครับว่า มันเป็นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ครับคือไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวเขาครับแต่รวมถึงคนที่อยู่ข้างหลังด้วย วันเดินทางขึ้นเครื่องไปฝรั่งเศสนะครับมากันทั้งหมู่บ้านทุกคนในครอบครัวมาส่งเขาหมดคุณแม่พูดกับเขาเลยว่าต้องทำให้ได้นะเล่นฟุตบอลให้เก่งๆเพราะพวกเราเนี่ยรอความช่วยเหลือจากแกอยู่พอไปถึงเมตส์ครับทดสอบฝีเท้าเรียบร้อยผ่านได้รับสัญญา แล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นครับเขาอยู่ในทีมเยาวชนสองปีครับก่อนที่จะถูกโปรโมทขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และก็กลายเป็นตัวหลักทันทีครับยิงไปสิบห้าประตูจากสี่สิบเอ็ดนัดจนทำให้โมนาโกซื้อตัวไปร่วมทีมในปี สองพันสาม ครับณตอนนั้นเริ่มมองเห็นเค้าลางการประสบความสำเร็จแล้วครับในบ้านเกิดเขาก็ถือว่าโด่งดังพอสมควรได้เล่นในลีกยุโรปเป็นนักฟุตบอลมีเงินเยอะมากมายส่งเงินมาให้ที่บ้านใช้อีกต่างหากเขาสามารถส่งเงินมาให้ครอบครัวเนี่ยสร้างบ้านใหม่ได้นะครับตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีครับ แล้วเส้นกราฟชีวิตก็พุ่งขึ้นสูงอีก ปี สองพันสี่ โมนาโกไปไกลถึงรอบชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม้ว่าจะพ่ายต่อ เอฟซี ปอร์โตของโปรตุเกสครับ แต่ชื่อเสียงของเขานั้นกระหึ่มเลยฮะ จนกระทั่งได้ย้ายมาอยู่กับ arsenal ในปี สองพันหก ครับคราวนี้อู้ฟู่ขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยครับ รายได้จากสัญญาฉบับแรกกับ arsenal คือ สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ในยุคนั้นเมื่อปี สองพันหก ถือว่ามหาศาลครับ คราวนี้ก็ส่งเงินกลับมาบ้านได้มากขึ้นและพอได้เงินมากขึ้นมันเหมือนเป็นการก่อตัวของปัญหามากขึ้นด้วยครับ เพราะถึงตรงนั้นเนี่ยมันทำให้คนที่อยู่รอบตัวเขาเริ่มมองเห็นช่องทางในการหาเงินแบบที่ไม่ต้องออกแรงนั่นก็คือไม่ต้องทำอะไรครับแล้วก็ขอเงินจาก Emmanuel Adebayor แล้วเป็นแบบนี้กันหลายคนครับโดยเฉพาะพี่น้องแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหาย ยิ่งเขาได้เงินเยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้คนในครอบครัวของเขานิสัยเสียมากขึ้นเท่านั้น ครั้งหนึ่งครับเขาเคย เรียกทุกคนในครอบครัวมาพูดคุยกันคล้ายๆเป็นการประชุมนะฮะ ก็ถามมาตรงๆว่าจะเอายังไงต่อไป จะขอกันแบบนี้ไปตลอดชีวิตไม่ได้นะเอายังไงกันดีปรากฏว่าพี่น้องแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายลงความเห็นตรงกันว่าเอางี้งั้นแกก็สร้างบ้านหลังใหญ่ๆสิให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็จ่ายเงินเป็นรายเดือนให้กับทุกคนด้วยแค่นั้นแหละไม่ได้ขออะไรไปมากกว่านี้ นี่แหละครับมหากรรมการสูบเลือดสูบเนื้อ จากคนในครอบครัวของอเดบายอร์ มันอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลครับที่เราเห็นตัวเขานั้นย้ายทีมบ่อยครั้งเหลือเกินซึ่งในการย้ายทีมในแต่ละครั้งก็หมายความว่าจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นเพื่อจะได้เอามาเลี้ยงดูคนในครอบครัว ในเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลเขาก็ค่อยๆ ประสบความสำเร็จครับกลายเป็นตัวหลักของ arsenal จนกระทั่งเคยก้าวไปถึงคว้าตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมของแอฟริกาในปี สองพันแปด ด้วยครับ และพอย้ายมาอยู่กับ man city นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เม็ดเงินมหาศาลไหลเข้ามาในวันประกาศรางวัลนะครับอเดบายอไปรับคุณแม่ถึงโตโกเลยครับแล้วก็พาคุณแม่ขึ้นเวทีในการรับรางวัลด้วย รวมถึงพาไปตรวจสุขภาพในโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน ดูแล้วเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ แต่ปรากฏว่าคนอื่นๆครับในครอบครัวโดยเฉพาะพี่สาวของเขานะครับที่ชื่อว่ายาโบนะฮะแสดงอาการโกรธเคืองน้องชายครับที่ ไม่พาเธอไปยุโรปด้วย ถึงขั้นเรียกเอมานูเอลว่าไอ้น้องอกตัญญูเลยด้วยซ้ำและถ้าพอขุดคุยไปอีกนะครับปรากฏว่ามีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นกับพี่สาวคนนี้ครับ ครั้งหนึ่งครับอเดบายอเคยสร้างบ้านหลังใหม่ ที่กาหน้าให้ครับมูลค่าเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ บอกว่าอ่ะ ยกให้พี่ไปเลยให้ยาโบพี่สาว แล้วก็ให้พี่ชายคนก็คือชื่อว่าดานิเอลไปอยู่ด้วยจะได้หมดห่วงกันไปอะไรประมาณนั้นครับปรากฏว่าผ่านไปประมาณสามเดือนครับเอมานูเอลเดินทางไปที่นั่น เพื่อกะว่าจะไป เยี่ยมไปแวะดูหน่อย พอไปถึงบ้านหลังงามที่ตัวเองออกเงินสร้างมาเนี่ยกลายเป็นบ้านเช่าไปแล้วครับ เขาเลยต้องโทรไปหาพี่สาวซึ่งรับรู้ความจริงว่าสุดท้ายแล้วยาโบ พี่สาวของเขาเนี่ย ขายบ้านหลังนั้นไป ก็ต่อว่าต่อขานครับวันนี้ขายบ้านพรุ่งนี้ขายรถวันต่อไปจะขายอะไรอีกล่ะประชดประชัน โดนพี่สาวด่ากลับมาอีกครับไอ้น้องอกตัญญูเหมือนเดิม ยังมีอีกหลายเรื่องครับอย่างเช่นเรื่องของโคล่าอเดบายอคนนี้เป็นน้องชายครับอาศัยอยู่ในเยอรมนี แล้วก็รายได้ทุกบาททุกสตางค์ครับในครอบครัวของโคล่าก็มาจากเม็ดเงินของเอ็มมานูเอล ส่งเสีย ลูกชายให้ร่ำเรียนไป นี่ยังไม่รวมหลายๆครั้งที่มาขอเงินก้อนนะครับซึ่งคำกล่าวอ้างที่เป็นพื้นฐานก็คือ ขอเงินไปลงทุนธุรกิจใหม่หน่อย ถึงณปัจจุบันครับเอ็มมานูเอลเปิดเผยว่าเขายังไม่รู้ครับว่าโคล่าเนี่ยทำงานอะไร แล้วไอ้ที่บอกว่าขอเงินไปทำธุรกิจเนี่ยคือธุรกิจอะไร และที่แสบมากกว่านั้นนะครับ เป็นโคล่าคนนี้แหละครับที่ขายข่าวเรื่องที่บอกว่าอเดบายอคลั่งเรื่องหมอผีให้กับสื่อจอมฉาวอย่างเดอะซัน อันนี้แบบเอา เรื่องใหญ่ๆนะครับไม่ต้องนับถึงเรื่องแบบ ข้ออ้างรายละเอียดปลีกย่อยครับขอเงินรายวันอันนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วหรือไอ้เรื่องโกหกพกลมข้ออ้างต่างๆแม้ว่าจะรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ก็ต้องให้ครับ ครั้งหนึ่งเคยมีเรื่องใหญ่ถึงขั้นบอกว่าญาติคนหนึ่งเสียชีวิตครับอเดบายอร์ก็เตรียมที่จะเดินทางกลับไปบ้านเกิดนะ แต่คนในครอบครัวโดยเฉพาะพี่น้องของเขาก็บอกว่า ไม่ต้องมาหรอกแค่โอนเงินมาก็พอโอ้คำนี้เจ็บปวดเหลือเกินฮะ และทุกครั้งที่เขาพยายามทักท้วงหรือถามไถ่ถึงความจริงเขาก็จะกลายเป็นคนผิดในสายตาของพี่น้อง โดยเรื่องตรงนี้แหละครับความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องมันก็เลยย่ำแย่เหลือเกินครับ ทะเลาะเบาะแว้งกันเกือบทุกวันมีปัญหาการเงินกันเกือบทุกเรื่องซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลนี้ครับที่ทำให้คุณแม่ของเขานั้นป่วยจนกระทั่งเป็นอัลไซเมอร์ มันเลวร้ายถึงขั้นว่าจำอเดบายอร์ไม่ได้ครับ ทั้งหมดคือความเครียดนอกสนามครับ ที่ตัวเขาเจอมาตลอดชีวิตและเขาก็มักจะเปิดเผยเรื่องนี้ ผ่านทางช่องทางโซเชียลของเขาครับโดยเฉพาะทาง Facebook นะครับเขาบอกเครียดมากครับแล้วก็เบื่อมากกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นญาติพี่น้องคอยสูบเลือดสูบเนื้อขอเงินไม่เว้นแต่ละวันและไม่มีใครที่อยากจะลุกขึ้นมาทำงานเพื่อช่วยเหลือตัวเองครับแต่รอเพื่อจะขอเงินเขาตลอดเวลา ถึงขั้นว่าเคยโพสต์บอกว่า เขาเครียดจนอยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำไม่อยากอยู่แล้วท่ามกลางคนในครอบครัวแบบนี้ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บ่อยๆครับ เพื่อไม่ให้พี่น้องตามตัวเขาเจอ แต่สุดท้ายมันเป็นแค่ความคิดครับ เขาไม่สามารถหลีกหนีจากความจริงตรงนี้ได้มันเหมือนเป็นสัจธรรมครับ ตอนนี้สถานะครอบครัวของเขาก็เหมือนตัวใครตัวมันครับซึ่งอเดบายอร์ก็พยายามไม่ติดต่อใครเพราะเกือบทุกครั้งครับที่เวลาเขาคุยกับคนในครอบครัวก็มักจะจบลงด้วยการขอเงิน ช่วงปลายอาชีพการค้าแข้งแน่นอนครับว่ามันเป็นช่วงขาลงของนักฟุตบอลครับดังนั้นณปัจจุบันเขาก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะอะไรมากมายอย่างไรก็ตามมันกลายเป็นว่ายิ่งเขามีเงินน้อยลงเท่าไหร่เขากลับเจอปัญหาชีวิตน้อยลงเท่านั้นครับ จากนั้นเขาเริ่มตั้งมูลนิธิการกุศลในแอฟริกามากขึ้น ต่อให้ขัดกับความคิดคนในครอบครัวก็ตาม แต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจแล้วครับ ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แล้วก็เหนื่อยมามากพอแล้วที่จะต้องทำในสิ่งที่ คนอื่นอยากให้ทำ แต่ไม่ได้หมายความว่า Emmanuel Adebayor ไม่ได้รักครอบครัวนะครับเขารู้ครับว่าจากจุดเริ่มต้นกว่าที่เขาจะเดินได้เนี่ยมันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ด้วยซ้ำไปและก้าวไปถึงเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะดูยิบย่อยจุกจิกจนน่ารำคาญแต่สุดท้ายเขารับมือกับมันได้ครับรับมือกับความต้องการของคนในครอบครัวได้ แล้วก็พยายามอยู่กับมันให้ได้จนกว่าจะล้มหายตายจากกันไป นี่คืออีกหนึ่งเคสตัวอย่างครับ ของนักฟุตบอลที่มาในคราบของหมาล่าเนื้อซึ่งต้องคอยดูแลทั้งคนข้างหน้าแล้วคนในครอบครัวที่อยู่ข้างหลังด้วย แม้ว่าบางทีมันอาจจะมากเกินไปก็ตามแต่ต้องทำครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับกับคอนเทนต์นี้นะครับ จำกันได้หรือเปล่าครับกองหน้าโตโกที่รูปร่างสูงใหญ่เหลือเกินครับแต่ว่าเทคนิคลีลาจัดจ้านมากๆลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากช่องทางของเราด้วยครับทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram นะฮะรวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast